สวัสดีจ้ายายตาพัทยาจ้า มาพอกันอีกแล้วจ้า <laughs> โอ้ยมื้อนี้กินอีกแล้วค่ะ กินอีกแล้ว ยายตาพามากินมื้อนี้ยายตาพากิน ต้มคากิหมูค่ะ เป็นหม้อเลยจ้ะ อื้อฮือ เบิ่งค่ะเฮ็ดหลายคากิ <laughs> ต้มส้มใส่บักขามค่ะต้มคากิแบบบ้านเฮานี่แหละ บ่บ่ได้ต้มแบบไทยต้มแบบลาวคืออยู่นาล่ะค่ะต้มใส่บักขามดิบหน้านี่บักขามดิบมันหลายบ่ค่ะต้มใส่บักขามดิบ กับต้มบักพริกแล้วก็ตำน้ำแดงๆแซ่บๆเนาะ แล้วก็ตำถั่วที่สวนค่ะตำถั่วดำถั่ว สีสีม่วงไหมค่ะกับสีเขียวรวมกันมาตำไปกับผักเอ ขาผักกระเฉดเอาไม่เป็นผักแก้วอมจ้ะเก็บมาจากสวนสดๆเช้า มีแมงบงไตอยู่ยายตาเอาออกไปสองตัวแมงบงน้อย <laughs> เก็บมาจากสวน ลืมไม่ได้ขาดไม่ได้เลย อันนี้ค่ะข้าวเหนียวสารคาม <laughs> โอ้ยขวดอันห้อนหุ่นหุ่นอยู่ค่ะขวดว่าสิกินได้บ่ล่ะคือห้อนแท้ต้มขาหมู โดนโดนยายตาก็กินอยู่จ้ะว่ากินดูดูดอก มันคากิ เบิ่ง ต้มหลาย สามกิโลจ้ะมาสามกิโล ตลาดสัตหีบของเจ๊หมวยจ้าเจ๊หมวยตลาดสัตหีบเจ๊หมวยขาย หมูเขียงหมูใหญ่ๆ สั่งเลยจ้ะสั่งโทรสั่งเพิ่นแล้วก็ให้น้องที่ขายปลาเพิ่นไปเอามาไว้ท่ายายตาก็ไปรับ เอา อยู่ครึ่งทางนี่แหละว่าว่าได้ฮอดตลาดแม่ค้าเพิ่นบ้านเพิ่นอยู่แถวบ่ไกลจากบ้านยายตา เดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปเอาปลาอีกอ่ะ สั่งปลาไว้ห้าสิบโลปลา ตะเพียนไงมาเฮ็ดปลาแดกกับมาไว้เถอะหนึ่ง อุ้ยฮ้อนๆจังสิแทะได้เนาะปะนี้ ปิดไว้ก่อนค่ะ อุ้ยหลายครับ <laughs> มาเด้อค่ะมากินต้มขาหมูน้ำกันคากิค่ะ โอ้ยนัว อืม แซ่บบักขามดิบบักขามเพิ่มสิสุกแล้วนะคะว่าเอามาใส่ต้มส้มอืม ใส่บักพริก บักพริกแห้งนะคะต้มก่อนมาตำมันจังมันจ้างน้ำแดงครึ่งๆ ส่วนนั้น โอ้ยมีแห้ง อืม งามครับ อืม ว้ายฮ้อน มันสิกินได้เนาะบัดนี้มันฮ้อนเด้เนาะมัน ต้มแล้วก็ยกลงจ้ะยกจากหม้อ ลงวัง จากเตาวังหั่น อันต้มถ่านจ้ะยายตาต้มถ่านมันจังหอม โอ้ยฮ้อนเด้ อืม ขาหมูยายตาเผากันเด้อค่ะจัง เอามาย่างย่างทานกันจังต้มต้ม อุ้ยหอมแซ่บ นัวนัว อืมหอม แซ่บ เบิ่งค่ะย่าง ย่างเหลืองๆเกือบไหม อืม ฮอด โอ้ย ตึงเผ็ดตึงฮ้อน <laughs> อืม สอนผัก ยายตาต้มนางเฝ้าอยู่ค่ะ ย้อนมันเปียโพดยันบ่แซ่บ มันสิบ่กรุบกรุบกรุบ กำลังดี อืม ชูใจอยากคิดอยาก <coughs> มันแซ่บ <laughs> หู หูแพงโพด ถั่วม่วง ถั่วถั่วดำ ถั่วพุม แซ่บ หอม ย่างก่อนกับบ่ย่างต่างกันเนาะรสชาติก็ได้ เพิ่งค่ะเปื่อย หนังล้วนๆ <laughs> มัน เหนียวตุยตุยตุย <laughs> ค่ะที่สอง อุ้ยแซ่บค่ะแซ่บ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  อืมก็สิว่าก็สิตำต้มขาหมูล่ะสิแซ่บปานใดก็สิว่า <coughs> มันย่างมันหอมใส่ ส้มบักขามเนาะ ขามเพิ่มบักขาม ปีไหมค่ะยามเจ้าเขาแล้วเนาะ แซ่บ ปกติก็ใส่ตั้ง ต้มส้มปลา ต้มนึงจังซั่นย้ายมาใส่ต้มส้มขาหมูขาคากิมันก็แซ่บอีกอย่าง <laughs> โอ้ยเมีย น้ำมันฮ้อนยำ ขาหมูกรุบกรุบกรุบ แซ่บไปอีกอย่างใส่ข่าตะไคร้เป็นสวน มาจากสวนสดสด โอ้ยตายแล้วขาที่สามที่สี่แล้ว อืม อืม เบิ่งค่ะ หนังล้วนๆ <laughs> อืม ฮ้อน ถึงฮ้อนถึงเผ็ด อืม โอ้ย เผ็ด ว้ายพอแล้วจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งอิ่ม ทั้งฮ้อน <laughs> เวลามันแสบมันลืมตัวเหรอฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าฮู้ฮ่า อืมแซ่บ จ้ากินบะเมิดค่ะกินสามขา สามขาใหญ่ๆค่ะกิตำบักตัวกันยังโอ้ขอบคุณอาหารด้วยค่ะแซ่บๆอิ่มอย่างนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสจ้าน้ำดื่มสะอาดปลอดภัย ชื่นใจจ้าเผ็ดเผ็ดร้อนๆต้องน้ำดื่มแมมมอสนะคะ อิ่มอ่างปังไป กินข้าวสวย อืดเกือบบ่ายโมงแล้วข้าวเช้าก็ย้อนยะตาหิว จ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายบาย